โอเค อ่ามาดูเรื่องของกลยุทธ์กันนิดนึงนะครับ กลยุทธ์เรา
ครับ
ควรจะต้องยังไง จริงๆมันมันต้องทำแล้วแหละ
ครับ
หรือถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็เอ่อ ต้องเรียกเรียกว่าต้องเริ่มต้นอ่ะ นะครับ
ครับ
กลยุทธ์แรกเลยคือ strategy ต้อง change ทุกอย่างครับ ต้อง
อืม
ต้องเปลี่ยนทุกอย่างเลย จากเดิมเนี่ยคือ
ครับ
คือเราเนี่ยอาจจะ พึ่งพึ่งแบบ บี ทู บี เออขายไปยัง business หรือว่าพึ่งคนคนต้องไปขาย
อืม ครับ อืม
เข้าไปแจกนามบัตรขายของอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมันก็จะลำบากละ
มันทำไม่ได้แล้วครับยากแล้วครับ
นะครับ ทำไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนเพราะ behavior หรือพฤติกรรมของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดละ เออก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์มากขึ้น
อืมๆ
หรือที่เขาเรียกว่า
ครับ
โอ ทู โอ offline to online เออต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ
อืม อืมๆ
เออท่านใดที่ยังมีออฟไลน์อยู่บางส่วนเนี่ยก็ต้องต้องปรับกลยุทธ์ตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะ
ผมแทรกคุณบอลตรงนี้นิดเดียว
แล้วก็ ครับ
ครับ แทรกคุณบอลตรงนี้นิดเดียว เรื่อง เรื่องของการ change เมื่อกี้คุณบอล แพรมออกมาเรื่องของตัวนามบัตรเนาะนะครับ เผอิญ เผอิญเราสองคนมีโอกาสได้ไป
อ่าครับ
consult แล้วก็ดูแลเรื่องของการตลาดออนไลน์ให้ ให้พี่ท่านหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับนี่แหละ นามบัตรเนาะแต่ว่าเขา
อืม
เขามีไอเดียที่แปลกไปจากนามบัตรทั่วไป กลายเป็นว่าเขาทำนามบัตรดิจิทัล ตอนนี้เป็นไง เติบโตเลยใช่ไหมคุณบอล เท่าที่เราอยู่อยู่ด้วยกันประมาณเดือนสองเดือนแล้วเนี่ย
โอ้โห
เออ เติบโตเลยนะ
โอ้ผมมอนิเตอร์ทุกวันเลยฮะ
ครับอาๆ
<laughs> ก็คือเออเราเราช่วยทำการตลาดนะก็มีหลายช่องทางเนาะเออ
ครับ อืม
แล้วก็พยายามดึง lead หรือว่าคนที่จะมาเป็นลูกค้าให้กับเอ่อท่านผู้ประกอบการรายเนี้ยให้
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ เรียกว่าสนุกครับสนุกมาก
อืม
แล้วเราก็เอ่อ
อืม
lead เนี่ยก็จะมีหลากหลายกลุ่มเลยนะครับที่
ครับ
ที่เหมาะกับ นามบัตรแบบดิจิตอลแบบเนี้ย
อืม อื
อ่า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 
ม ๆๆ มีทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์
คิดผมคิดว่ามันจะเติบโตขึ้น
ครับ ครับรถยนต์
อืม
อุตสาหกรรมในตลาดหลักทรัพย์ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับโรงพยาบาล โอ้ เยอะแยะเนาะ เยอะแยะ น่าสนใจมาก น่าสนใจมากครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับคือมันก็ต้องรู้ว่าเออกลุ่มลูกค้าไหนที่เป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาจริงๆเราก็ต้องพยายามเลือกตรงนั้นให้ให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
เออตัวนี้โอ้เข้ากับข้อสามใน
ครับ
strategy change ตรงนี้เลยครับพี่เกียรติคือต้องหา
ครับ อืม
customer smile อ่ะให้เจอ
อืม อืม
ว่าในใจของลูกค้าเนี่ยเขา เขาอยากได้อะไร
อืม อืม
เออคืออย่างน้ำที่พี่เกียรติเกริ่นมาเนี่ยนามนามบัตรดิจิตอลเนี่ย
อืม ครับ
คือจากเดิมเราเราคิดกันไหมอ่ะ
ครับ
มันอาจจะไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่นะ
อืม อืม ใช่ๆครับ
แต่โควิดมัน change อ่ะ change behavior ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ใช่
เออแล้วแล้วกลุ่มลูกค้ากลุ่มเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้คิดไงเฮ้ยใช้นามบัตรดิจิตอลได้เหรือวะ
อืม
แต่พอมันมีอ่ะ
อืม
มันมีก็โอ้ทุกคนก็ให้ความสนใจ
ครับ
นะครับตอนนี้ได้ได้ข่าวว่าลูกค้าเรานี่ได้
ครับครับ
คือมีคนมา install แอปตัวเนี้ย
อา อา
ที่เป็นนามบัตรดิจิตอลเยอะมากเลยนะครับ
ครับ มีแผนไปต่างประเทศด้วยนะ
อืม
อืม
อ๋อ
มีโอกาสไปต่างประเทศด้วย
โหแจ๋วเลยครับ
ครับ
ผมว่าไปได้ไปได้ไปได้แน่นอนครับ
ครับ
อืม
อาไปกัน
แล้ว โอเค อ่าเราไปที่ brand loyalty นิดนึงนะครับเอ่อด้วยความที่พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเนี่ย เอ่อผู้ประกอบการที่เน้นการตลาดแบบแบรนด์นะฮะก็ต้องก
อือ็ฮึ
ต้องให้ความใส่ใจตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับพยายามเอ่อให้ประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าอย่างดีที่สุดอย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือมีการพัฒนาปรับปรุงต่อเนื่อง แล้วก็ต้องมีคอนเทนต์ที่เรียกว่า ให้ความใส่ใจลูกค้านะครับให้ความใส่ใจกับตัวลูกค้าให้มากขึ้นเช่น
อืม อืม
อันนี้สมมุติเฉยๆเช่นอะไรก็แล้วแต่เราก็อาจจะจบด้วยว่าดูแลสุขภาพขอให้ปลอดภัยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
อ่าอ่าอ่า
ๆ ๆครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวผมเวลาผมคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็จะจบด้วยตรงนี้นะครับ stay safe นะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึๆ
อืม
ครับ
ก็จะช่วยได้มากขึ้นเลยแล้วก็อันหนึ่งที่ต้องให้ความใส่ใจเพราะว่าตอนนี้เอ่อพวกถุงพลาสติกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แพคเกจจิ้งที่เป็นแบบ single use นะฮะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ยมันเยอะมาก
อือฮึ
ตอนนี้แบรนด์หลายแบรนด์เนี่ยก็พยายามพยายามยื้อตรงนี้ฮะว่าทำไงให้มันเป็นเอ่อใช้ใช้วัตถุดิบวัสวัสดุที่มัน
ครับ
sustainable ที่มัน มัน cycle ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ cycling ได้คือกลับมาใช้ใหม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม
ก็ตรงตรงนี้แบรนด์แบรนด์ต้องทำอะนะครับอืม
อือฮึ ครับ
โอเคมาที่ทางซ้ายซ้ายมือทางด้านล่างนะครับ effective marketing
ครับ
คือทำการตลาดแบบ โยนเงินทิ้งแบบเมื่อก่อนมันก็ไม่ไหวแล้วนะ
อือฮึ
เออ
ครับ
ตอนนี้มันต้อง effective นิดนึงอ่ะให้มันมีประสิทธิภาพนะครับเอ่อการตลาดจริงๆอ่ะททฤษฎีหรือหลักการมันมันเหมือนเดิมแต่มันต้องทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ครับ ครับ
ไม่ว่าจะทำ
ใช่ใช่
เอสอี โอ พี พีซี
ครับ
ก็คือการการการจ่ายทำโฆษณาอะไรบางอย่าง pay per click
ครับ
marketing นะ
ครับ
แล้วก็ content marketing นี่ก็ต้องแข็งแรง นะครับ
อืม
ก็ต้องยิงให้ให้ให้ถูกกลุ่มนะครับแล้วก็เรื่องของ
ครับ
social media marketing ผ่าน Facebook อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับก็ต้องทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
นะ
อืม ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ
คือถ้าใครยังไม่ทำ ครับ ใครยังไม่ทำพวก เอส อี โอ อะไรพวกเนี้ย ผมว่าต้องให้น้ำหนักแล้วล่ะ จริง ๆ มัน มันเป็น God ของ
ใช่ใช่
ของ ของ ของการทำการตลาดออนไลน์ตั้งแต่ยุคแรก ๆ มาจนถึงปัจจุบันเลยแหละ แต่ว่าผมว่าหลาย ๆ คนก็ ให้น้ำหนักตรงนี้น้อยลงเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้จริง ๆ นะครับ และยังไม่ได้ทำ ยังไม่มีโอกาสได้ทำ หรือยังไม่มีความเข้าใจพวกนี้ทั้งเรื่องของ เอส อี โอ Pay per click คอนเทนต์อะไรต่างๆ ผมว่าทักทายเข้ามาพูดมาคุยกับทาง NegoClick ได้เนาะ เรายินดีให้คำปรึกษาแนะนำ แล้วก็มีบริการในเรื่องของการช่วยท่านทำเรื่องของ เอส อี โอ เรื่องของการลงโฆษณาต่างๆให้ด้วยครับ เชิญครับคุณบอล
ครับ โอเคผมเดี๋ยวผมขอให้อีกห้านาทีนะฮะ
ครับ
<laughs> โอเคเอาไปอันที่สุดท้ายคือ
ไปๆๆ
waiting for revival นะฮะอันนี้
ครับ ครับ ครับ
ต้องรอคือมันช่วยไม่ได้จริงๆครับธุรกิจที่เกี่ยวกับการบินการท่องเที่ยวหรือโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องรอฟื้นตัวจริงๆนะครับ
อืม อืม
อ่ามันมีบางส่วนที่ทำการตลาดได้แต่ว่า มันมันก็ยังสาหัสอยู่นะอ่าคราวนี้อันนี้คีย์สำคัญนะครับว่าแล้วผู้ประกอบการเนี่ยจะเตรียมตัว
ครับ
จากเนี้ยนะครับไปสู่อนาคตยังไง หลายบริษัทเนี่ยก็คือทำ digital transformation มาแล้วนะครับ อันนี้พี่เกียรติมีประสบการณ์
ครับ
เดี๋ยวถ้าในอนาคตมีโอกาสมาคุยอยากให้ลงลึกตรงนี้กันนิดนึงดีกว่านะครับพี่
ครับ อืมไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเราคุยเรื่องพวกนี้ดีกว่า
จะใช่จะรบกวนพี่ด้วยใช่
ครับ ครับ
อันนี้ผมก็เลยหยิบตัว business model canvas เก้า ช่องเนี่ย
อืม
มาช่วยดู
อืม
นะ
ครับ
ว่าจริงๆมันมันถ้าเกิดจะทำ digital transformation เนี่ยมันมีหลาย tool หลาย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  roadmap หลายวิธีการนะครับ
ครับ
แต่ผมเนี่ยผมถนัดตัว
ครับ
business model canvas เนี่ยมันสามารถที่จะมาใช้กับ digital transformation ได้เหมือนกัน อายุตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
distribution channel ก็คือเราจะขายของไปยังลูกค้ายังไง ใช้เปลี่ยนมาใช้
อืม
e-commerce platform ครับ
อืม อืม
อืม
ครับ
ส่วนอันเนี้ยสีเขียวการรับเงินเนี่ย รับรายได้มาเนี่ย
ครับ
จากเดิมเรารับเป็นเงินสด
อืม
เราเปลี่ยนเป็น cashless
อืม อือฮึ
ผ่าน mobile payment หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย e-wallet ต่างๆเนี่ยก็ใช้ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เปลี่ยนเป็น
ครับ
digital transformation นะครับ
อืม
ขออนุญาตไปเร็วนิดนึง โอเค อันนี้ผมจะให้เห็นภาพนะครับว่าตอนนี้ behavior หรือพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว จากลูกค้าแบบปกติที่เดินในห้างนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็น digital consumer
ครับ
เป็นลูกค้าที่อยู่บนโลกออนไลน์ บนโลกดิจิทัล แต่ถ้าเกิดธุรกิจของท่านเนี่ยยังเป็น
ครับ
business ธรรมดาอยู่เนี่ย ลูกค้ามาไม่ได้นะ
อืม อืม
เขาไม่เจอท่านแน่ๆ เขาไม่เจอคุณแน่ๆ ทำยังไงฮะ
ครับ จบสิ
เปลี่ยนเป็น digital business ให้ได้
Transform ครับ
transform ให้ได้
อืม
ผมใช้หลักการง่ายเลย ไม่ว่าท่านทำธุรกิจอะไรอยู่เนี่ย ใส่คำว่าดิจิตอลไว้ business ของคุณอะ
อืม อืม ปรับ mindset ก่อนเออเป็น
สมมติว่าสมมติ
mindset แล้วก็ต้องทำไปในทิศทางนั้นครับ
ใช่สมมติผม
อืม
เออผมว่าผมผลิตตัวเซรามิกเนี่ยนะ
ครับเชิญครับ อืม
จากเดิมชื่อบริษัทตื้อๆเซรามิก ผมเปลี่ยนชื่อเลยดิจิตอลเซรามิก
ครับ อืม อืมอืม
เอาอันนี้อันแรกก่อนเลย เปลี่ยนชื่อก่อนเลยหมายถึงว่าไม่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทท่านนะ
<chuckles>
แต่เปลี่ยนคำเรียกชื่อบริษัทท่านอะ
อา ๆ อาๆอา
ดิจิตอลเซรามิกเนี่ย เพื่อให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่าฉันต้องไปดิจิตอลแล้ว
อ๋อ อา ๆ ๆ ๆ โอเคๆครับ
เออเอาคำว่าดิจิตอลไว้ข้างหน้าก่อนเลยนะครับ
อืมอืม
อันนี้ช่วยได้